ก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับครูแบงค์นะครับกับรายวิชาดนตรีนะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อของ การขับร้องเพลงประกอบดนตรีนะครับ ก็คือ เอา หัวข้อที่ 1 เลยนะครับ ก็คือการขับร้องเพลงไทย หลักการของการขับร้องเพลงไทย นะ เพลงไทยนี่มีวิธีการร้องที่ไม่เหมือน เพลงสากลนะครับ อย่างเช่นเพลงไทยนี่จะเป็น เพลงที่มีการเอื้อนนะครับ แล้วก็นั่งพับเพียบเรียบร้อยเป็นต้น ดังนั้นผู้ขับร้องเพลงไทยครับจึงต้องมีความรู้ และก็รู้หลักในการปฏิบัติที่ถูกต้อง นี้เพลงไทย ไปดูข้อที่ 1 โดยทั่วไปผู้ขับร้องเพลงไทยจะนั่งพับเพียบสำรวมกิริยาท่าทางให้เรียบร้อย หันหน้าเข้าหาผู้ชม โดยเฉพาะการขับร้อง หน้าวงดนตรี แต่ในบางครั้งนะครับผู้ขับร้องอาจจะยืนร้องเช่นการขับร้องเพลงประกวด 2. ศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาเพลงว่า ในบทเพลงต้องการสื่อความหมายใด เพื่อจะให้เพลงนั้นสอดคล้อง กับอารมณ์ เพื่อเราจะได้ร้อง ตามบท ให้เข้ากับอารมณ์ของบทเพลงได้ ต่อไปข้อ 3 ผู้ร้องจะต้อง ทำความเข้าใจกับวรรคตอนต่างๆในเนื้อเพลง เพราะว่าหากแบ่งวรรคแบ่งตอนหรือแยกคำไม่ถูกต้องอาจจะทำให้ความหมาย ของเพลงคลาดเคลื่อนได้ ข้อ 4 การขับร้องเพลงให้ถูกต้องกับจังหวะ และทำนองนะครับ จะต้อง ฟังมีการฟัง เครื่องดนตรีเสียงดนตรีหรือว่าจังหวะฉิ่งนะครับ จะต้องร้องให้ถูกต้องกับจังหวะนะครับ ข้อ 5 ก็คือการเปล่งเสียง การเปล่งถ้อยคำการเปล่งเสียงให้ถูกต้องชัดเจนตามหลักการอ่านของภาษาไทยครับ 6. การเอื้อนเสียงให้สอดคล้องกับจังหวะและก็ทำนองของเพลง ออกเสียงให้สม่ำเสมอ นี่คือวิธีการขับร้องวิธีการเอื้อนเสียง ต่อไปข้อ 7 การหายใจ เราจะต้องหายใจเข้าออกให้สอดคล้องกับจังหวะและวรรคตอนของบทเพลง เพราะจะช่วยให้การร้องเพลงนะครับมีความไพเราะ แล้วก็จะช่วยให้การเก็บลมหายใจ แล้วก็การเปล่งเสียงออกมันจะมีพลังนะครับ นี่คือหลักของการขับร้องเพลงไทยนะครับ ครูจะมีตัวอย่างนะครับให้นักเรียนได้ดูนะครับการขับร้องเพลงไทยนะครับ มาดูกันเลยครับ
นะครับ ตามตัวอย่างดังนี้นะครับ แบบฝึกที่ 2 เปล่งเสียงเอื้อนเฮอตามตัวอย่างดังนี้ครับ แบบฝึกที่ 3 เปล่งเสียงเอื้อนอือตามตัวอย่างดังนี้ครับ แบบฝึกที่ 4 เปล่งเสียงเอื้อนฮือตามตัวอย่างดังนี้ครับ แบบฝึกที่ 5 เปล่งเสียงเอื้อนเออไล่ตามระดับเสียงตามตัวอย่างดังนี้ครับ แบบฝึกที่ 6 เปล่งเสียงเอื้อน เฮอ ไล่ตามระดับเสียงดังนี้ครับ แบบฝึกที่ 7 ฝึกออกเสียงเอื้อนเป็นวรรคตอน ลูกกระทบ ตามตัวอย่างดังนี้ครับ แบบฝึกที่ 8 ฝึกออกเสียงเอื้อนเป็นวรรคตอน เสียงเอื้อนไพเราะ ตามตัวอย่างดังนี้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ นักเรียนทำได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือเป็น ตัวอย่างของการ ฝึก การออกเสียงนะครับ เสียงเอื้อนเสียงเออนะครับ นี่ก็คือ ตัวอย่างของการ หลักการขับร้องเพลงไทยนะครับ ทีนี้มาถึงการ กิจกรรมของเรานะครับ ก็คือนะครับ เราครูจะไม่ให้นักเรียนร้องเพลงไทยนะครับ ให้เราขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็คือเป็นเพลงลูกทุ่งนะครับ หรือเป็นเพลงไทยลูกทุ่งนะครับ เพลงไทยเดิม เพลงลูกกรุงอย่างนี้ก็จะขยับจากเพลงไทยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ <coughs> นะครับ สำหรับกิจกรรมท้ายคลิปนะครับ เกี่ยวกับหลักการการร้องเพลงไทยนะครับ ครูก็จะให้นักเรียนได้ฝึกร้องเพลงไทยนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเพลงลูกทุ่งนั่นแหละนะครับ เพลงลูกทุ่ง เพลงลูกกรุง ให้นักเรียนนะครับ เลือกเพลงลูกทุ่งก็ได้ หรือว่าเพลงลูกกรุงก็ได้ มาหนึ่งบทเพลงนะครับ แล้วอัดคลิปนะครับ ร้องนะครับ ใส่คาราโอเกะนะครับ ใส่ sound backing track ก็ได้นะครับฝึกร้องแล้วก็อัดคลิปนะครับ คนละหนึ่งเพลงนะครับ จะร้องเพลงอะไรก็ได้นะครับนะไม่ใช่เพลงสตริงนะครับ เพลงลูกทุ่งนะครับ แล้วก็เพลงลูกกรุงสองเพลงนะครับ เลือกมาหนึ่งบทเพลงนะพอนักเรียนฝึกร้องเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการร้องเพลงของตัวเอง จะให้ผู้ปกครองอัดให้ก็ได้นะครับ เกี่ยวกับการร้องเพลง อาจจะใช้โทรศัพท์สองเครื่องนะครับ เปิดเป็น sound คาราโอเกะนะครับก็ได้นะครับ อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ก็เพื่อเป็นการเรียนรู้นะครับ ก็ต้องพยายามนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับการขับร้องเพลงไทยนะครับ ในคลิปหน้านะครับ เราจะขึ้นในหัวข้อการขับร้องเพลงท้าสากลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับครับ สวัสดีครับไหนล่ะ